สวัสดีครับ เมื่อปีที่แล้ว 2565 เราส่งทุเรียนไปจีนทั้งหมดได้มากถึง 780,000 ตัน ทำให้ไทยเราโกยเงินจากจีนได้ 100,000 ล้านบาท ในขณะที่ปีนี้เองก็คาดหมายกันว่าจะทำรายได้เข้าประเทศไทยได้มากกว่าปีที่แล้วอีกครับ โดยจนถึงตอนนี้ไทยเราส่งออกทุเรียนไปจีนได้เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่า ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับ โดยช่องทางหนึ่งที่เราขนส่งก็คือผ่านรถไฟลาวจีนครับ ก็มีรายงานมาจากสำนักข่าวซินหัวนะครับว่า ตลาดค้าส่งผลไม้หนานหนิง ไหจีซิง ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งผลไม้ขนาดใหญ่ที่สุดในเขตปกครองตนเอง กวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน มีชีวิตชีวาตั้งแต่ยามเช้ามืด รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันใหญ่วิ่งเข้าออกและหยุดจอดขนถ่ายสินค้าหน้าแผงทุเรียน โดยมีผู้ซื้อจับกลุ่มรออยู่แล้ว บรรดาพ่อค้าแม่ขายรายใหญ่ต่างคึกคักกระปรี้กระเปร่าหลังจากเข้าสู่ฤดูทุเรียน ซึ่งปีนี้ทุเรียนไทยบุกตลาดจีนเร็วกว่าปีก่อน โดยทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรี จะถูกเก็บเกี่ยวและขนส่งถึงชั้นวางสินค้าของซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วแผ่นดินใหญ่ของจีนภายในเวลาเพียงราว 1 สัปดาห์ ตัวอย่างเช่น ทุเรียน CP Fresh ถูกขนส่งถึงจีนและกระจายสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่หลายแห่งอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อทุเรียนคุณภาพดีและสดใหม่ที่สุด โดย CPF จัดสารพัดกิจกรรมส่งเสริมการขายทุเรียนหมอนทอง หอมหวาน ดึงดูดผู้บริโภคซื้อไม่ขาดสาย ทุเรียน CP มีคุณภาพสูง รสชาติดี แถมมีการชดเชยและสับเปลี่ยน ถ้าเจอทุเรียนลูกที่ไม่ดี ทำให้เลือกซื้อได้อย่างสบายใจ ชายแซ่หลู่ ชาวนครหนานหนิงของกวางซีกล่าว เหลียงซูถิง ประธาน CPF สาขาหนานหนิงเผยว่ายอดจำหน่ายทุเรียนเฉลี่ยรายวันช่วงจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสูงเกิน 100 กล่อง โดยหลายปีที่ผ่านมา CPF ได้พัฒนาการจัดการห่วงโซ่อุตสาหกรรมทุเรียนแบบครบวงจร กำหนดมาตรฐานของสินค้าทำให้ผู้บริโภครู้สึกเหมือนรับประทานทุเรียนกลางสวนในไทย กวนชายเสีย ผู้ค้าขายทุเรียนมานานหลายปี และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างแบรนด์ ได้ร่วมมือกับโรงงานไทยในการออกแบบแบรนด์และบรรจุภัณฑ์ โดยมีการใช้อักษรจีน ปั้ง ตัวใหญ่และตราบนกล่องทุเรียน ซึ่งกวนชี้ว่าสอดคล้องกับคุณภาพยอดเยี่ยมของทุเรียนไทย การคลุกคลีอยู่กับการค้าขายทุเรียนไทยมานานถึง 20 ปี ทำให้กวนได้เห็นถึงการเติบโตของทุเรียนไทยในจีน และเชื่อว่าทุเรียนไทยจะยังคงเป็นทุเรียนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนที่ครองส่วนแบ่งมากที่สุดในตลาดจีน รวมถึงมีข้อได้เปรียบจากความร่วมมือระหว่างสองประเทศ โม่เจียหมิง ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทกวางซี โยเสียนหยวน Agricultural Technology จำกัด ซึ่งเป็นผู้นำเข้าผลไม้อาเซียนสู่จีนจำนวนมากเผยว่า ทุเรียนจากภาคตะวันออกของไทยมียอดจำหน่ายดีมาก แต่ละวันนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์ 5-6 ตู้ บางช่วงสูงถึง 10 ตู้ และอาจสูงขึ้นอีกในอนาคต ช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการจัดตั้งห่วงโซ่อุปทานผลไม้อาเซียนอย่างทุเรียน มะพร้าว และลำไย โดยบริษัททำการค้าส่งการจำหน่ายผ่านไลฟ์สตรีมมิ่ง และการวางจำหน่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักอย่างมาก ส่งผลให้ปริมาณการนำเข้าทุเรียนเพิ่มขึ้น 10 เท่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ปีนี้บริษัทวางแผนนำเข้าทุเรียนจากภาคตะวันออกของไทย 15,000 ถึง 20,000 ตัน หรืออาจแตะ 25,000 ตัน โม่กล่าว แต่ละปีทุเรียนไทยเริ่มส่งออกสู่ตลาดจีนในเดือนเมษายน และพุ่งแตะระดับสูงสุดช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ครอบครัวของผมซื้อทุเรียนหมอนทองของไทยเป็นประจำ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชอบรับประทานกันมาก ราคาและคุณภาพของทุเรียนในปีนี้น่าพอใจมากๆ จนอาจจะได้ซื้อบ่อยๆ ขึ้น เหลียงเจ๋อหลิน ชาวเมืองหนานหนิงกล่าว เฮ่อเยี่ยน รองผู้จัดการร้านค้าปลีกแซมคลับ เผยว่า สินค้าทุเรียนเป็นที่ต้องการมากขึ้นทุกวัน โดยทุเรียนที่ขนส่งมาถึงใหม่ๆ มักจะขายหมดภายในครึ่งวัน ทำให้ร้านค้าต้องกำหนดเพดานการซื้อของลูกค้าแต่ละคน ซึ่งแห่มาซื้อกันตั้งแต่หัววัน ปีนี้ทุเรียนได้รับความนิยมอย่างมาก มีราคาเหมาะสม ครอบครัวทั่วไปล้วนอยากซื้อไปรับประทาน จางอี้เฉียว จากบริษัทการค้านำเข้าและส่งออกหนานหนิง เจียรุ่ยจำกัดกล่าว โดยบริษัทยังทำธุรกิจค้าส่งทุเรียนในปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และเมืองเจียชิงของเจ้อเจียงด้วย จวงกล่าวว่าหากดูจากตลาดหลายแห่งพบยอดจำหน่ายทุเรียนเพิ่มขึ้น แต่ละวันบริษัทสามารถจัดจำหน่ายทุเรียนตามตลาดแห่งต่างๆ ราว 3-4 ตู้คอนเทนเนอร์ โดยยอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่าเมื่อเทียบปีต่อปี และทุเรียนหมอนทองขายดีที่สุด ส่วนทุเรียนกระดุม ราคาแพงกว่าแต่ก็ขายดีเช่นกัน ทั้งนี้ทุเรียนและมังคุดเป็นผลไม้ที่มักขายได้คู่กันตามตลาดหลายแห่ง โดยลูกค้าที่มาซื้อทุเรียนมักซื้อมังคุดด้วย โดยจางอธิบายว่าชาวจีนตอนใต้ไม่น้อยมองว่าทุเรียนเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน การรับประทานมังคุดที่เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นจะช่วยลดฤทธิ์ร้อนดังกล่าว ด้านโม่เจียหมิงเสริมว่าบริษัทมุ่งปรับปรุงโครงสร้างผลิตภัณฑ์ มีการลงทุนจัดตั้งโรงงานรับซื้อทุเรียนในเวียดนามสองแห่ง ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินงานเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้ และหลังจากหมดฤดูทุเรียนตะวันออกของไทย จะหันไปนำเข้าทุเรียนเหนือและทุเรียนใต้ของไทย ควบคู่กับทุเรียนเวียดนามบางส่วน การก่อสร้างระเบียงการค้าทางบกทางทะเลระหว่างประเทศใหม่ เส้นทางตะวันตก การเปิดใช้ทางรถไฟจีนลาว และการมีผลบังคับใช้ของความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า RCEP ในช่วงไม่นานมานี้ช่วยพัฒนาระบบโลจิสติกส์ข้ามพรมแดน เพิ่มขึ้นและเกื้อหนุนการค้าข้ามภูมิภาค ตัวอย่างเช่น ทุเรียนไทยนอกจากถูกนำเข้าสู่จีนทางอากาศยังมีการนำเข้าทางบก รวมถึงทางทะเลจากท่าเรือแหลมฉบังของจังหวัดชลบุรี ไปท่าเรือซินโจวของเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วง และท่าเรือหนานซาของมณฑลกวางตงอีกด้วย ยามสถานการณ์โรคระบาดใหญ่ทั่วโลกทยอยคลี่คลาย มีการปรับปรุงประสิทธิภาพของพิธีการศุลกากรขาเข้าขาออก ช่วยให้ทุเรียนเข้าสู่ตลาดอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น กวนฉายเสียกล่าว พร้อมเสริมว่ามีการนำเข้าทุเรียนผ่านด่านบกโหยวอี้ ในกวางซีซึ่งถูกขนส่งต่อทางถนนและทางรางในจีน ปัจจุบันทุเรียนกลายเป็นผลไม้ที่เข้าถึงหลายครอบครัวทั่วไปในจีน แตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่มีผู้บริโภคกระจุกตัวอยู่เป็นกลุ่มเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดเป็นผลจากการพัฒนาการค้าเสรีและการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ครับ จากรายงานข่าวที่ออกมาก็จะเห็นได้ว่าทุเรียนไทยในปีนี้เองก็จะบุกทะลุตลาดจีนอย่างแน่นอน ขายดิบขายดี และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็จะไปหอบเอาเงินแสนล้านมาจากจีนได้แน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ